ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในปี 2026 นั่นก็คือ Toyota Yaris Ativ 2026 รุ่นนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของซีดานขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยและตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ Toyota Yaris Ativ ใหม่จึงกลายเป็นหนึ่งในรถที่หลายคนรอคอยมากที่สุด Toyota Yaris Ativ 2026 ถูกพัฒนาขึ้นโดยคำนึงถึงความต้องการของผู้ใช้ในยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถยนต์ที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยว ประหยัดน้ำมันและมีเทคโนโลยีครบครันหรือครอบครัวขนาดเล็กที่กำลังมองหารถซีดานที่กว้างขวาง สะดวกสบายและมีระบบความปลอดภัยสูงสุดโตโยต้าได้พัฒนา Yaris Ativ รุ่นใหม่นี้เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการเหล่านี้อย่างลงตัว เริ่มต้นจากการดีไซน์ภายนอก Toyota Yaris Ativ 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัย ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวที่ให้แสงสว่างคมชัดเสริมความหรูหราด้วยกระจังหน้าใหม่ที่ออกแบบให้กว้างและดุดันมากขึ้น กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีมิติที่เด่นชัด เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเส้นสายด้านข้างเน้นความโค้งมนและมีความต่อเนื่อง ดูลื่นไหลไปตลอดทั้งคันล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 16-17 นิ้วเพิ่มความพรีเมียม และด้านหลังของรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้น การเคลือบสีแบบเมทัลลิกและตัวเลือกสีพิเศษ เช่นสีเทาเงาและสีแดงเข้มทำให้รถดูมีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร หากพูดถึงภายใน Toyota Yaris Ativ 2026 ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวางและใช้วัสดุคุณภาพสูงมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพดี พร้อมการเดินด้ายที่ประณีตเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเพื่อความสะดวกสบาย พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง นั่งสบายแม้การเดินทางใกล้แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ทันสมัยพร้อมจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 10-12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงจากลำโพง 6-8 จุดทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิงและความเพลิดเพลิน นอกจากนี้ Toyota Yaris Ativ 2026 ยังมาพร้อมกับมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอแสดงผลการขับขี่ที่สามารถปรับเปลี่ยนธีมได้ตามสไตล์ผู้ขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่หุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เพิ่มความสะดวกสบายในทุกการขับเคลื่อน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัลที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ และช่องชาร์จ USB-C ที่รองรับทุกอุปกรณ์สมัยใหม่ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Yaris Ativ 2026 จัดเต็มไม่แพ้รถยนต์รุ่นใหญ่มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense ที่รวมฟีเจอร์อย่างระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดบอด กล้องมองรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ในส่วนของสมรรถนะ Toyota Yaris Ativ 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรรุ่นปรับปรุงใหม่ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 95-100 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น มีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยประมาณ 22-24 กิโลเมตรต่อลิตรนอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าอาจจะมีรุ่นไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดเชื้อเพลิงและลดมลพิษ ซึ่งถ้ามีการเปิดตัวจริงจะทำให้ Yaris Ativ กลายเป็นซีดานเล็กที่น่าสนใจที่สุดในตลาด เรื่องราคาถือว่าเป็นจุดแข็งที่ทำให้ Toyota Yaris Ativ ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องโดยคาดการณ์ว่า Toyota Yaris Ativ 2026 จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 550,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะ 750,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้ใช้จะได้รับ ทั้งดีไซน์หรูเทคโนโลยีครบและระบบความปลอดภัยระดับสูง Toyota Yaris Ativ 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์ซีดานเล็กสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ยังเป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ในยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความหรูหราความทันสมัยความปลอดภัย หรือความประหยัดน้ำมันทุกสิ่งถูกผสมผสานอย่างลงตัวในรถคันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์คันแรก รถสำหรับครอบครัวเล็ก หรือแม้แต่รถสำรองที่ใช้ขับในเมือง Yaris Ativ 2026 ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์อย่างยิ่ง เมื่อพิจารณาทั้งหมดแล้ว Toyota Yaris Ativ 2026 ถือเป็นการยกระดับของรถซีดานเล็กไปอีกขั้น ด้วยการออกแบบที่หรูหราฟังก์ชันที่ครบครันสมรรถนะที่เหมาะสม และราคาที่เข้าถึงได้ทำให้รถคันนี้พร้อมที่จะสร้างกระแสและความนิยมอย่างกว้างขวางในปี 2026 อย่างแน่นอน Toyota Yaris Ativ 2026 ไม่เพียงแต่โดดเด่นในด้านดีไซน์และความปลอดภัยเท่านั้น แต่ยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่น่าประทับใจสำหรับผู้ขับขี่ทุกกลุ่ม การตอบสนองของพวงมาลัยได้รับการปรับปรุงให้มีความแม่นยำมากขึ้น เหมาะกับการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวสูง รวมถึงยังให้ความมั่นใจในการควบคุมเมื่อขับทางไกลหรือใช้ความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบใหม่เพื่อให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าเดิม ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทางแม้บนถนนที่ขรุขระ ด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Toyota Yaris Ativ 2026 ก้าวล้ำไปอีกระดับด้วยระบบ Infotainment ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Apple CarPlay หรือ Android Auto รวมไปถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนามาให้รองรับภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ผู้ขับขี่สามารถควบคุมระบบนำทาง โทรศัพท์หรือแม้แต่การปรับเพลงโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย เพิ่มทั้งความสะดวกและความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบ Toyota Connected ที่ให้ผู้ขับเชื่อมต่อกับรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ สามารถตรวจสอบสถานะรถเปิดแอร์ล่วงหน้าหรือติดตามตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ เมื่อพูดถึงการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Toyota Yaris Ativ 2026 ยังคงครองจุดเด่นด้านความคุ้มค่า ในตลาดประเทศไทยรถซีดานขนาดเล็กมีการแข่งขันสูง ไม่ว่าจะเป็น Honda City Nissan Almera หรือ Mitsubishi Attrage แต่ Yaris Ativ มีความสมดุลที่ลงตัวกว่าด้วยการออกแบบที่ทันสมัยกว่า วัสดุภายในที่ดูพรีเมียมระบบความปลอดภัยที่ใส่มาให้แบบจัดเต็ม และราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่ายิ่งถ้าโตโยต้าเปิดตัวรุ่นไฮบริดจะยิ่งทำให้ Yaris Ativ เหนือกว่าคู่แข่งในด้านความประหยัดน้ำมัน และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกจุดแข็งสำคัญคือบริการหลังการขายของโตโยต้าที่ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทย ศูนย์บริการกระจายอยู่ทั่วประเทศทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าจะสามารถเข้ารับบริการและดูแลรถได้อย่างสะดวก อีกทั้งค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาของ Yaris Ativ ก็ไม่สูงเกินไปเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ที่ดูแลง่าย ไม่สร้างภาระเพิ่มเติมในระยะยาว สำหรับตลาดรถยนต์ไทยในปี 2026 เทรนด์ที่เห็นได้ชัดคือความต้องการรถยนต์ที่ทั้งประหยัดและทันสมัย ผู้บริโภคเริ่มหันมามองหารถยนต์ที่มีระบบความปลอดภัยขั้นสูง และเชื่อมต่อเทคโนโลยีดิจิทัลได้ครบถ้วน Toyota Yaris Ativ 2026 จึงเป็นคำตอบที่ลงตัวเพราะนอกจากจะตอบโจทย์ผู้ที่มองหารถคันแรกแล้ว ยังเหมาะกับผู้ที่ต้องการอัปเกรดจากรถเล็กคันเดิมมาเป็นรถที่ดูหรูหราและมั่นคงกว่า ในด้านการดีไซน์นั้น Yaris Ativ รุ่นใหม่นี้ยังสะท้อนภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ที่รักความทันสมัย ตัวรถดูปราดเปรียวเหมาะกับการใช้งานทั้งผู้ชายและผู้หญิง มีสีตัวถังให้เลือกหลายสีตามสไตล์การใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสีเทาเมทัลลิกที่หรูหรา สีแดงสดที่ดูสปอร์ต หรือสีขาวมุกที่เรียบง่ายแต่มีระดับ ทุกตัวเลือกถูกออกแบบมาให้สะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัว อีกหนึ่งประเด็นที่ควรพูดถึงคือการพัฒนาให้รองรับมาตรฐานสิ่งแวดล้อม Toyota Yaris Ativ 2026 ได้รับการออกแบบให้มีค่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำลง เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดโลกที่ให้ความสำคัญกับการลดมลพิษ ซึ่งหากโตโยต้าเลือกเปิดตัวรุ่นไฮบริดหรือแม้กระทั่งรุ่น EV ในอนาคต Yaris Ativ ก็จะสามารถรักษาตำแหน่งผู้นำในตลาดได้อย่างต่อเนื่อง ในเรื่องความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารโตโยต้ายังให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นพื้นที่เก็บของที่ถูกจัดวางอย่างลงตัว ช่องเก็บของหลากหลายตำแหน่งระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันออโต้โฮที่ช่วยลดความเมื่อยล้าเวลาขับรถในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น นอกจากนี้ยังมีระบบ Smart Entry และปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ที่ทันสมัย เพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้ในทุกวัน ในมุมมองภาพรวม Toyota Yaris Ativ 2026 จึงเป็นมากกว่ารถยนต์ขนาดเล็กธรรมดา แต่คือรถที่ถูกออกแบบมาเพื่ออนาคต ทั้งในด้านเทคโนโลยีดีไซน์และความคุ้มค่าสำหรับใครที่กำลังพิจารณารถยนต์ซีดานที่ครบเครื่องที่สุดในงบประมาณไม่เกิน 1 ล้านบาท Yaris Ativ ใหม่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว